หลังจากคนนี้นะครับได้ไปปล้นธนาคารมาแล้ว เขาก็ถูกจับได้นะครับผม โอ้ในเรื่องน่าตื่นเต้นมากเลย สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Stickman สุดหล่อเท่นะครับ ไม่รู้มีหมวกมาได้ไงนะครับ อยู่ในกรงแท้ๆนะครับผมก็กลับมาในเกมเอ่อปวดสมองกันอีกแล้วนะครับทำลายสมอง พี ทู นะครับผมก็ มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เหมือนเราจะเอ่อไปปล้นธนาคารมาแล้วก็ติดคุกนะครับผม ก็มาหาวิธีออกหลบหนีออกจากหนีออกจากคุกแห่งนี้กัน ด้วยวิธีต่างๆนานามากมายนะเริ่มจากเอ่ออะไรเนี่ย มีประตูอันหนึ่งอยู่เราใช้อะไรดีเราใช้หัวมงไหม หัวมงเลยมงกระแพงมงมงเอา เอามึน <laughs> คนปกติมันจะเป็นโขกกระแพงแตกได้ไงบ้าเปล่าคิดอะไรอยู่เนี่ยมา วัด เอาไหมมาโทษ อืมเอ่อเมื่อกี้ที่โขกกำแพงมาแล้วใช่ไหมนี่มันคืออะไรอ่ะ อาหารหมาทางไอ้พวกอาหารหมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ถาดอาหารหมาอืมตีทุบทุบเข้าไปเอา มันได้ยิน <laughs> ตำรวจได้ยินโอเคสรุปเอ่ออันไอ้รูปอะไรเนี่ยรูปหมัดใช่ไหมรูปหมัดแล้วก็มือพัน ยังไง เอามาต่อย เฮ้ย มึงแข็งแกร่งเกินมึงแค่เอาผ้าไปพันมือแค่เนี้ย ชกกำแพงแตกได้แหละ สุดยอดไปเลย เฮ้ยออกมาได้เจอหมา นี่มันหมาในไอเรื่องอะไรนะเอ้ยนี่มันหมาจากเรื่องทอมแอนด์เจอรี่นี่นะ ว้าว อืมหมาตัวนี้นี่เห็นเห็นได้ว่าชอบกระดูกมากต้องโยนกระดูกให้เลยอ่ะกระดูกเอามาจากไหนไม่รู้แต่ก็มีกระดูกแล้วอ่ะเอาบอ ว้าวสุดยอด เฮ้ยเราออกออกออกมาจากคุกได้แล้วตอนนี้มาอยู่บนด่านฟ้านะ อืมเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ หรือลงไปไม่รู้เหมือนกันจะคิดอะไรทำอะไรไม่รู้เรื่องโอเคมีเอ่อ มีเป็นเชือกแล้วก็บันไดแล้วก็ไม้กากๆนะครับผมดูจากสภาพไม้แล้วก็ไม่น่าแข็งแรงนะเอาเป็นเอ่อ เอาเป็นเชือกดีกว่าจะได้โรยตัวลงไปนะอืมไปเลยเพื่อนเอา จะข้ามเหรอไม่ <laughs> นึกว่าโรยตัวไอ้บ้า ตกรออะไรเออตายไปซะไอ้โง่อืมต้องเป็นบันไดนะป่ะ บันไดนะบันได อืมนี่แหละ สบาย อืมอุ้ยเดาถูกด้วย <laughs> ดูจากสภาพไม้สภาพไม้แตกๆกันคงแบบรับน้ำหนักเราไม่ไหวนะอืมไปเลย เค <laughs> เอานี่ปฏิดปะต่ออะไรกันเนี่ย อ๋อเมื่อกี้นี่ข้ามข้ามมาใช่ไหมแล้วก็มาลงที่แห่งนี้โอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นเอ่อสถานที่เอาไว้ซักผ้านะครับผม อืมอะไรกลัวหวาดระแวงโอเคนี่นะ ด้วยความเป็นสายลับมาก่อนนะเออด้วยความเป็นโจรมาก่อน ต้องมีเอ่อทักษะในการหลบหนีนะรถเก็บผ้า มันต้อง work มากแน่ๆเอายิ้มเอา อ๋อนึกว่าจะซ่อนอะไรเนี่ย What ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้นี่มันเนียนเหรอวะ ตำรวจนี่มันโง่เลย มันเป็นตำรวจได้ไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูซิ อืม ดูเหมือนว่า เอ่อ มี มีรั้วนะครับ แล้วก็โดด โดดข้ามรั้ว แล้วก็ปีนรั้ว วิถีคนปกติหน่อยอะ เดิน เดินไปที่ประตูเลยดีกว่า จะปีนทำไมประตูก็มี มาโถ อ้าว โอ้ โอ้ตาย ไม่ได้ นี่ดูเหมือนจะสับเพร่าเรื่องวางแผนไปซะหน่อย โอเค ดูเหมือนว่าจะมีรูปมือแล้วก็รูปอะไรสักอย่าง ดูไม่ออก เหมือนจะเป็นรั้วแหละมั้ง อืม แล้วก็รูป เอ่อ รูป รูปคนกำลังโดด <laughs> คืออะไรวะ อ่ะ รูปคนกำลังโดด อ่ะ โดดหน่อย มันคืออะไรไม่รู้ โอเค ทำหน้าแบบไม่พอใจแล้วก็แบบ เอ้า ว้าว ว้าว ไอหมอนี่มันไม่ธรรมดา การดูการตีลังกาของเขาเมื่อกี้สิครับ โคตรเก่ง เอ้ย มึงเจอพี่ใหญ่นะ โอ้โห น่ากลัวมาก เหมือนเราจะสู้เขาไม่ได้ ดูกล้ามเขาสิ เป็นโพลีกอนเลย เอ่อ โทรหาแม่ ขอโทรหาแม่หน่อยครับ เอ้า อันนี้อะไร ยื่นโทรศัพท์ไปเขา อ๋อ What อ้าว ผ่านด้วย ดูเหมือนเมื่อกี้เราสู้ไม่ได้นะ ยื่นโทรศัพท์ให้ เอา ผ่านเลย งง โอเค นี่คืออะไรเนี่ย นั่นน่าจะเป็นตำรวจนะ อ่ะ ลอง เอ่อ กดรีโมทดู เผื่อล่อ เผื่อล่อตำรวจได้ อ่ะ เปิด เปิด ว้าว ผ่านเฉย ด้วยความจีเนียส ก็ ก็พี่มันฉลาดไปแล้วน้องครับ อืม โอเค หลังจากเรารอดออกจากตรงนั้นได้นะ นี่อะไรอ่ะ มีห้องวิทยาศาสตร์ ห้อง เอ่อ บาทหลวง แล้วก็ห้องพยาบาล เอ่อ ไปตรงไหนดี ไปห้อง เอ่อ ไปห้องวิทยาศาสตร์ดีกว่า พอดีชอบวิทยาศาสตร์นะนะ โอเค อันนี้เจอกับอะไรเนี่ย สารเคมีปริศนาเหรอ แล้วทำไมต้องย่องด้วยวะ ว้าว ระเบิด ตาย ทำไมไปห้องวิทยาศาสตร์มันต้องระเบิดด้วยวะ กูไม่เข้าใจวะ ตะกะอะไรวะ โอเค ไปห้องพยาบาลดีกว่า อืม เอ้า รอด โอเค ก็ใช้ได้นี่ ใช้ได้เลย โอเค เหมือนจะผ่านห้องพยาบาลมาได้นะ แล้วก็เจออะไรใครก็ไม่รู้ กำลังนั่งเหม่อลอยอยู่ อืม ปลอมตัวดิ <laughs> ใช้วิชาการปลอมตัว อือหือ ต้อง ต้องเป็นหมอที่ดี โอเค ไม่มีใคร อ้าว อะไรอ่ะ What งง โอ้ยปลอมตัวไม่ผ่าน ใช้อะไรเนี่ย ใช้กาวไหมมันคืออะไรอ่ะ ลองใช้อะไรแดงๆดูมันคืออะไรไม่รู้ What the freak ทำอะไร มันคืออะไรวะ งง งงเว้ย เอาเจอหนูตะเภาซะแล้ว สิกูละมึงเจอหนูดักหน้าไปดิ เป็นแค่หนูแท้ๆมาอาจต่อกรมนุษย์ได้อย่างนั้นเหรอเจอหมัดแล้วเป็นไง เอาอะไรทำอะไรอ่ะ เอาทุบ มึงจะทุบทำไม ทุบทำไมมาทุบ มึงบ้าเปล่าไปทุบท่อเนี่ย เอาชีสไป อืมเออเชื่อฟังหน่อยเจ้าหนูตะเภาเอ๋ย โอเคยิ้มแฉ่งวิ่งไปละ แค่เนี้ย ทุกอย่างมันต้องเป็นพันธมิตรทั้งหมดเลยหรือไงกันนะ อยากเป็นวายร้ายบ้างอ่ะร้ายอยู่แล้วปล้นธนาคารนี่ร้ายไม่พอได้ไง นี่อะไร เออเอาเปิดดนตรีให้เขาหน่อย
My honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickle, snickle, you're
<laughs>
the apple of my eye.
เปิดเพลงกล่อมนอนโอเคใช้ได้อยู่แผนมึงเนี่ยใช้ได้เลย อ๋ออะไรเนี่ยมีเอ่อมีตำรวจจัดเอกสารอยู่นะโอ้โห ทำไงดีอ่าผลักเอกสารนะ เอา ยังไง เอาลมใส่ตัวเองโอ้ เอาเป็นพัดลมแล้วกันเปิดพัดลมหน่อย เออทำให้เอกสารปลิวเออสุดยอดไปเลยแผนสุดแผนมึงนี่มึงฉลาดมาก โคตรโหด เหมือนเขากำลังเคร่งเครียดกับงานของเขาอยู่นะ เออทำไงดีดับไฟเลยอืมดับไฟ อืมตำรวจจะได้ไม่เห็นอ้าว วัดห้องมันสว่างแล้วกูจะไปดับไฟทำไมล่ะ มันต้องเป็นกระถางแน่ๆเลยกระถางนี่มันแพงไอ้หอม อืมลมว้ากระถาง กระถางแพง โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็เป็นเกมที่ปวดสมองมันเคยนะครับผมก็ <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย